ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดีครับผมโอ้ยุงก็
ครับมาเสียไกลเลย
อาจารย์
<laughs> ตามถึงที่เลย
มาแต่ไกลเลยนะครับ
บุกถึงรังเลย
คนอื่นต้องขอบคุณพี่น้อยเยอะนะครับที่นำทางมา
<laughs> ครับครับที่พานำทางมา ครับ
เรามาสนทนากับอาจารย์สมจิตด้านหลังอาจารย์สมจิตเต็มไปด้วยวัตถุมงคลและก็รูปหลวงปู่เต็มๆเลย
ครับ ของหลวงปู่ ครับต้นฉบับทั้งนั้น
ต้นฉบับเลย
<laughs> ครับต้นฉบับมันนะ
โอ้โห
อยู่ด้านหลังของหลวงปู่ทั้งนั้นนะครับสะสมไว้
อันนี้ห้องพระอาจารย์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่
ห้องพระ
ครับของ
สวดมนต์
ครับผมห้องสวดมนต์ห้องพิเศษ
นั่ง ห้องพิเศษ
<laughs> ครับ
ไม่มีใครที่จะเข้ามาได้
มาเข้าได้ครับเข้าได้
อ๋อ
ไม่ถือครับเข้าได้ผู้หญิงผู้ชายเด็กเข้าได้ครับมานอนนี่
ไม่ถืออ๋อ
เป็นที่นอนสำหรับที่ท่านมาจากที่ไกลได้ นอนนี่ได้ไม่ถือครับไม่ถือหลวงปู่ไม่ถือนอนนี่แหละยิ่งดี
ไม่ถือ
<laughs> หลวงปู่จะได้บอก
อาจารย์มีอะไรบ้างด้านหลังอาจารย์ดูสิขอดูหน่อย
<laughs> ครับ ก็มี
มีอะไรที่จะบอกลูกศิษย์ในทางที่อาจารย์นี่เดินทางหลวงปู่สวงเข้ามาโชว์
ก็ ตะกี้ผ้าอยู่ด้านหลังอยู่ในกระเป๋านู่นแหละอยู่ในกระเป๋า
โอ้มีผ้าด้านหลังก่อนอาจารย์ด้านหลังมีรูปมีอะไรเยอะแยะเลยเอา
ครับ มีครับมีเนี่ยนะต้นฉบับครับนี่ก็มีเนี่ยลายลิขิตท่านนะครับเนี่ยลายลิขิต ครับเนี่ยอันนี้ ครับนี่ลายลิขิตของแท้เลยครับเนี่ยนะ
อะไรเนี่ยลายมือท่านเลยเนี่ย
ครับลายมือท่านครับในลายมือท่าน
อ่านว่าไงอาจารย์
อ่านไม่ออกครับอ่านไม่ออกต้อง
ไปตึกเกียร์หรือเปล่า
ออยรุกีโรซีกเนิดเมียน
โอยโรกีโรซีเกินเมียน
ครับนะให้เขาหากินรุ่งเรืองครับรุ่งเรืองอันนี้
อันนี้หลวงปู่เขียนให้อาจารย์เลย
เขียนให้ที่กระท่อมสูงบ้านละลมปี36ในปีครับปี36อันนี้
36
ก็ อันนี้บ้านจะบกเหมือนกันบ้าน ลุงตรงครับ
บันจะบกโอ้
อันนี้ ออยกีรุกเนาโรซีเกิดกันนัดเมียน ออยจำเซลมุยออยดับชนำ
โอ้ยดอกชะนำ
ครับใครถือศีลได้10 ปีจะรุ่งจะเรืองและจะ
จะได้บอกเลข
ครับ
เมื่อถึง10 ปีบอกเลข
ถึงแล้วครับนี่ผมจำครับถึงแล้วครับถึง
ถึงเลยใช่ไหม โอ้นี่หลักฐาน
15 ปีแล้วผ่านนั่นนะ
ผ่านเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผ่านแล้วครับผ่าน นั่นนะผ่านมาแล้ว
แต่ก่อนไม่มีชื่อเสียงที่ดังมากเลย
<laughs> ก็ไม่ค่อยเปิดเผยครับ
หลวงปู่ให้เปิดแล้วบ้างตอนนี้เนาะ
ครับก็เลย10 กว่าปีมาแล้วท่านให้ทอภาวนาในที่ท่านบอกว่าให้จำศีล10 ปีก็จำหมายถึงว่าเรายังไม่ นั่นน่ะอยู่แบบยังไม่เปิดเผยนะครับแต่ก่อนยังไม่มีใครรู้จัก มาเพิ่งรู้จักใหม่ๆนี่ครับ ช่วงที่มีโทรศัพท์นี่ครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างอาจารย์รูป
มี
หลวงปู่ครับที่ถ่ายกับหลวงปู่มีไหม
มีครับมี นี่ครับอยู่ด้านนู้นนะครับ
โอ้ด้านนู้นเลยขอไปใกล้กันเลยอ๋อโอเคไม่เป็นไร
ครับอยู่ด้านนู้น ครับผม ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นผ้ายัน
อ๋อ
ครับที่ท่านเขียนให้ อันนี้ปี25ที่วัดตะเคียนราม
โอปี25 วัดตะเคียนราม
ครับ ครับอันนี้
จนตก
ที่ใส่ทุกวันเวลาไปทำพิธีก็อัญเชิญท่านไปด้วยครับนิมนต์ท่านไปด้วยทุกที่นะ
ที่ไปนั่งเอาเลขหวยก็เอา
ครับ
ยันท่านไปด้วย
ครับเอาไปครับแต่ช่วงที่ไปบ้านนมุงชุดนี้ลืม
ลืม
<laughs> ครับลืมเอาไป
อ๋อ
ครับก็เอาไปด้วยทุกที่แหละครับของท่าน ของทุกอย่างของท่านก็ติดกระเป๋าไปครับอันนี้เป็นลายลิขิตท่านจะเอาขาเหยียบเนี่ยจะเป็นน้ำหมากเป็นเลือดของท่านยังอยู่ครับ นั่นนะยังอยู่ยังติดไม่เคยซักครับนะไม่เคยซักเลย
ซักไม่ได้เนอะ
ครับไม่ซักครับนี่นะของแท้อันนี้ของแท้100%ที่เขาว่าไม่มีเนี่ยมาดูได้เลยครับที่เขาบอกว่าจริงเลยมีลายลิขิตนี่นะของแท้ครับ
ไม่ซัก ของแท้
นี่ของแท้
ของแท้เลยกับอาจารย์
ครับแท้เลยครับ นี่นะของแท้100%ครับลายมือของท่าน
ลายมือของท่าน
ครับ ท่านจะเขียนผ้ากับเขียนกระดาษไม่เหมือนกัน เพราะผ้านี่กระท่อมบางทีมันมีรู เวลาเขียนไปมันจะย่นแต่ในกระดาษนี่จะเสมอเสมอครับเสมอ ครับนี่แหละของท่าน100%ครับ
100%อ๋อ
ครับอันนี้ก็
อาจารย์ใส่ไหมอาจารย์เนี่ย
ใส่ครับใส่ครับเวลา
ลองใส่ดูนิดนึงนะครับขอภาพแบบ ขอถ่ายสัมภาษณ์เลยนะครับใส่ให้ดูด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับของแท้
ครับ
เบามากเลย
เดี๋ยว
เสียงจะเบาถ้าคุยไกลเสียงเบา
แต่ครับ ก็จะใส่ไป
ใส่นี้เลย
ครับจะใส่ไปอย่างนี้
ไอ้ที่ใส่ก็คือกลัวผี
ไม่กลัวครับ
ผมว่ากลัวผีแล้วใส่กันผี
บารมีครับบารมีของท่าน ครับ
อ๋ออาทิตย์พันธ์ใส่ก็ใส่กลัวผีนั่นเนี่ยอาทิตย์พันธ์ใส่
อ๋อผีไม่มาใกล้นะครับเห็นท่านก็กระเจิงแล้วครับเนี่ย ครับจะเป็นอย่างนี้
เนี่ย
แต่ก่อนจะหลวมครับเดี๋ยวนี้ สมบูรณ์หน่อย
โอ
<laughs> สม้บูรณ์ครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้
ด้านหลังโอ้โห
ครับ ครับ
ได้ก็คิด
มันได้คิดจริงๆด้วยเนี่ย
ครับผม ครับจริงๆครับเนี่ยจริง
เรียกว่าคาถาอาคมอย่างนี้หมดเลยนะครับ
ๆครับผม
ไม่อยากจะบอก
ครับ ครับแล้วก็นี่ก็เป็นผ้าขาวของท่าน นี่ผมเก็บไว้
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านนะครับนี่คือไม่ใช่เป็นเรื่องของการลบหลู่เด้อ
ครับ เป็นผ้าขาว อันนี้เพิ่งเอาออกมาให้ดูเป็นครั้งแรกครับยังไม่เอาออกมาถ้าเอาออกมาทีไรหมดทุกที
เป็นการ วันนี้ก็จะหมดกันนะดูแล้วไม่น่าจะเหลือเหมือนกันนะเพราะ
ครับ <laughs> น่าจะ
น่า
ว่า
นี่ครับ <laughs> นี่
จะหมด
ดูแล้วนะ
ครับ ของท่าน
ผ้าขาวของ
หลวงปู่ครับ
หลวงปู่
ครับเนี่ยผ้าขาว
ทิศพันนาไม่น่าจะเหลือนะตามดู
ครับ ก็ยังไม่ได้ซักครับไม่ได้ซักจะติดบ้างอะไรบ้าง
ต้องซักอย่างนี้ละครั้ง
ไม่ซักไม่ได้เลยจะไม่
ครับนี่นะ
อาจารย์
ไม่ซัก
ของท่านครับ ครับอยู่ในนี้หมดเลยครับ
โอ้
นี่ของท่าน100%ครับ
มาตัดให้ด้วย
ครับ
ตัดไปด้วยนอนนะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวแบ่งให้ครับแบ่ง
มันจะแบ่งให้นะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นข้าวเป็นข้าว
สาธุสาธุ
ข้าวหลวงปู่ไหน
หลวงปู่ครับอันนี้นี่นะข้าวหลวงปู่อยู่นี่
ดูให้หมดเลย
เก็บไว้นะคะ
ครับเก็บไว้เลยครับ เนี่ยอันนี้100%ไม่ใช่ของปลอมครับ
100%
ข้าวของหลวงปู่เลย
ครับ
ข้าวน้ำดี
ครับ ของแท้ครับ นี่ที่ท่านเกี่ยวที่บ้านสน
หลวงปู่เกี่ยวด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ครับครับท่านเกี่ยวครับท่านเกี่ยวเองเลยของท่านเกี่ยวโดยเฉพาะเลย นี่แหละของท่านแต่เม็ดมันก็จะร่วงบ้างอะไรบ้าง รีบ
นานแล้วเนาะอาจารย์
ผมมันกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ โอ้นับไม่ถ้วนนานนะครับปีน่าจะปี37 38ผมว่ากะ
อาจารย์มิตรว่าจะทิ้งบ้างบ่เนี่ยไม่ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งเก็บครับเก็บ
ไม่ทิ้งนี่นะของแท้เลยฮะ
ครับเก็บไว้
ถ้าเป็นทิศพันธ์ลงไทยไปหมดนานแล้วนี่
<laughs> ครับเก็บไว้ครับนั่นนะ
ของอาจารย์นี่สุดยอดเลยนะครับนี่โอ้โหนี่คือคนศรัทธาจริงๆนะครับ
ครับ นั่นนะ ครับ ครับนี่ก็ใช่อันนี้ที่บ้านละลม
อะไรกันเนี่ย
แล้วลมข้าวข้าว
ข้าวเหมือนกันครับข้าวเหมือนกัน
ข้าวเปลือกข้าวเปลือก
เหมือนกันอย่างนี้
เหมือนกัน
ครับนี่นะ เหมือนกันครับจะเก็บไว้ก็ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มากินรากไปหมดแถวนี้ก็เลยต้องใส่กล่องไว้
อืม
ครับ ครับต้องใส่กล่อง
คือจับมากครับใส่ชุดขาวเข้าไป ดูด้านหลังเหมือนหลังหลวงปู่สวง
ครับ
แต่ขออภัยด้วยคุณผู้ชมนะคือ
ครับอันนี้ก็เป็นใบลานท่านนะใบลาน
ใบลาน
ครับใบลานหลวงปู่ครับนั่นนะ
ผู้พยานหลวงปู่
อ่านว่าอะไรเนาะ
อ่านไม่ออกครับอ่านไม่ออก
เป็นภาษาอะไรคะ
เป็นภาษาเขมรอาจารย์เขาดูหน่อยบางทีเขา
ภาษาเขมรครับ นี่ก็เป็นยันดวงด้วยยันดวง
บาง ยันดวงอ๋อ
ครับ นั่นนะ
ไม่ใช่ยันดวงด้วยจะมีเลขด้วยต้นหน
ครับไม่รู้เหมือนกันครับมีเลขด้วยครับมีเลขด้วย อันนี้เป็นยันดวงผมถวายหลวงพ่อวัดถ้ำวัด สำนักสงฆ์มนกิจไพศาลไปอันหนึ่งอันนี้ไปเอามาจากบ้านตะเคียนรามสมัยนั้นครับ นะ
อ๋อ เป็น
ที่ท่านมอบให้ไว้เลยลืม
อาจารย์ลอง มีกี่ใบอาจารย์ลองดู
ก็โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากเลยเป็นคาถาผมยังไม่ลบนะยังชัดเจนเลย
ครับเยอะ ครับ ยังครับยังแต่อ่านนะอ่านไม่ออกครับผมอ่านไม่ออก
อ๋อ
ก็รู้ว่าเป็นยันดวงยันยาพวกยาพวกอะไร
อย่าอยู่นี่หมดเลย
ครับอยู่ในนี้ครับ
อ๋อ
นั่นแหละของท่าน100%ครับ อุ้ย
ขาด
ตกใจ
โอ้โหคือ
ครับ
เก่าแก่จนกระทั่งยางยืดนี่
ครับ นั่นนะยาง
ไปหมดเลย
ครับไปหมดเลย นี่อีกอันหนึ่ง
อันนี้คือโฉนดหลวงปู่นะฮะ
ไม่โฉนดครับลายลิขิตนั่นนะ
อ๋อนึกว่าโฉนด
อันนี้
โฉนดตัวเลข
ครับ
เก็บไว้หมดเลยเนาะอาจารย์
ครับ
เก็บไว้หมดเลยบนเนี่ย
ครับนั่นนะ
ท่านเขียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับเขียนอันนี้ช่วงนี้ไปกับน้าหนูปักธงชัย ครับของน้าหนูปักธงชัย ครับ
นาหนูปากธงชัยท่านยังอยู่เนาะ
ครับ ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วนี่อันนี้กระดาษท่านที่ท่านเขียนไม่หมด
ไม่อยู่เลย อ๋อ
ผมก็เลยเอามาลง เอง
อ่านว่าอะไรคะอาจารย์
มาเขียน อ่านไม่ออกครับ
อ่านไม่ออกเนาะ
อ่านตามเขียนตามหนังสือท่าน
ดีๆอ่านได้แต่อยู่ดีๆเนาะอาจารย์
<laughs> นี่ดีๆ
จ้ะ
ดีๆ
ข้าวน้ำดีเจียเจีย
เจียเจีย ข้าวน้ำดีรวยรวยหรือเปล่า
สรู
รวยๆดี
พนม ขึ้นเขา
พนม
เหยียบหินเหยียบอะไรแตกหมดนั่นนะถ้าท่านไปในที่ท่านพูดนะ เลิงพนมเจนธมอเบก
ๆจ้ะ
เตาไพรเจนเป็นลาบัก โจตึก เจนตึกริงท่าน
จริงโอ
ตึกริงนะ
้
เหยียบน้ำแห้ง
เป็นคาถา น้ำแห้งครับนั่นนะขึ้นเขาเหยียบหินแตกหมด เข้าป่าเข้าอะไรก็เหยียบพวกป่าในราบหมดนั่นนะเป็นอย่างนั้นเป็นคาถาของท่านให้
อันนี้เอาไว้อะไรคะอาจารย์
ปกติ โอ้
อันนี้
ปกติ
บ้องอะไรคะ
อันไหนครับโอ้อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่บ้านครับ
อ๋อบ้องไม้ไผ่
อันนี้ เป็นไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ที่ใส่เอกสารเก่าๆสมัยเก่าแต่ไม่ใช่ของหลวงปู่ที่นี่อันนี้ของ
จานเชื่อไหม
อ๋อ
ที่ครับ
ปกติเขาใส่แบบนี้มันจะใส่โฉนดที่ดินนะ
ครับใช่ครับใช่
คนโบราณเขากลัวหาย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อาจารย์ดูแลยิ่งกว่าโฉนดที่ดินนะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ
<laughs> ครับก็
สุดยอดเลย
นั่นนะรักษาไว้ จะไปแล้วถ้าเอาไว้กับหลานก็ไปแล้วหลานให้คืน <laughs> บอกว่า
เขา
<laughs> ที่ไปวันนั้น <laughs> ก็เลยต้องส่งเจ้าของคืนครับนี่แหละเป็นของแท้
อ๋อ
แล้วอันนี้อะไรคะอาจารย์กลมๆนี้อะไร
อ๋ออันนี้ลูกอมทำมวลสารเอาไว้ให้แจกครับลูกอมมวลสารของท่านนะครับ
โอ้ลูกอม
อ๋อมันสาร
จะเป็นเกศาจะเป็นชานหมากของท่านหรือจะเป็น ทุกอย่างนะอยู่ในนี้ครับ
โอ
ที่ทำแจกลูกศิษย์ลูกหานั่นนะ
้ อันนี้แจกไปหมดหรือยังเหลืออันนี้
ก็นี่เหลือแค่นี้แหละครับทำครับนั่นนะก็แจกทุกคนนะครับ
เหลือแค่นี้เองอ๋อ
แจกหมดทุกคน